วานบิวกิ้นเขามีคอมเมนต์มาว่าเพลงนี้เหมาะกับพีมากมันเหมือนเป็นตัวตนของพีส่วนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่าจริงๆแล้วมันคือคือเป็นอย่างนั้นไหม
บิวกิ้นเขาห่วงหนูเหรอ
เออเขาก็ห่วงแหละ
เขาพูดเหรอเขาพูดว่าอุ้ยเขาพูดเหรอ เวอร์มาก
เขาบอกว่ามันเขาถ่ายกัน
ก็ก็เพลงนี้เพลงนี้ก็ก็อาจจะเป็นเพลงแบบแนวน่ารักมั้งครับอาจจะเป็นอีก part หนึ่งของเราเหมือนกันที่ที่เราเองก็
เออ
เรามีหลายมุมมองหลาย mood อะไรหลายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งในอารมณ์หนึ่งของพี่แบบเป็น feel น่ารักน่ารักออกมามั้งครับก็เข้ากับพี่ไหมก็รู้สึกว่าก็ก็อืมก็เข้านะครับแล้ว
เออ เออใครไหมฮะ
ห่วงละ
ห่วงนะห่วง
ไม่รู้คุณพ่ออ๋อคุณพ่อคุณแม่ห่วงพี่ตลอด
อ่า
ครับผมก็
อ่าอ่า
อะไรครับ
คนใกล้ชิดเราล่ะอ่าบิวกิ้นเออห่วงห่วงห่วงไหม
คนใกล้ชิด อยู่แล้วเราเราใกล้ชิดใครเราก็อยากจะดูแลเขาเราก็อยากจะให้เขาได้แต่สิ่งดีๆครับเนี่ยนั่นเนี่ยทุกคนที่ที่อยู่ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
เมื่อกี้เมื่อวาน